ในรอบก่อนผมได้ทำหย่อยตามตำราไป และวันนี้ถึงคิวของหมูตามตำราครับผม นี่คือหมูตามตำราในแบบฉบับความคิดของตัวผมเอง ก่อนอื่นเลยเนี่ยเริ่มเกมมาเนี่ยเราก็ต้องย่อครับ หมูตามตำราเนี่ยเริ่มเกมมาย่อก่อนเลย หาจังหวะเฮ้ยเหมือนเห็นอีกาบิน หาจังหวะ jump scare ครับ เดี๋ยวผมว่าน่าจะมาเครื่องนี้นะ เพราะว่าผมเห็นอีกาบิน เดี๋ยวผมจะรอที่เครื่องนี้เลยดีกว่า เอา <laughs> มาตรงนี้เฉย โอ้ก็นึกว่าจะโผล่ตรงนั้น และนี่คือหมูตามตำราครับผม ฮึบ อ้าวแล้วมาตรงนี้ อันนี้ปะล่ะ ไอไอเล่นกับจิตใจคนอะ นี่เขาเรียกว่า timing เอาอย่างนี้โดนแล้ว ใส่หัว เท่ากับ เท่ากับอะไรครับ อันดับต่อมาครับ หมูตามตำราควรจะทำอะไรครับ ย่ออยู่หน้าเสาครับ พร้อมที่จะกระโจนคนที่มาช่วยตลอดเวลา และนี่คือหมูตามตำราครับ ตามตำราไหมครับ <laughs> อันนี้เราก็อ้าวมีคนวิ่งมานะครับ เขาเรียกว่า อ่า ต่อไปคืออะไรครับ หมูตามตำราเนี่ยควรจะทำให้ผู้รอดชีวิตรู้สึกกดดันนะครับ โดยการซ้ำคนที่ใส่หัวครับ นี่ครับ คนที่ใส่หัวเนี่ยนอกจากจะโดนโดนซ้ำแล้ว หลอดไฟแบบ แล้วถ้าต้องหลุดรอดจากผมไปได้เนี่ย ต้องไปเสียเวลาในการแก้หัวอีก มันพับไม้คิดไว้แล้วคิด อ่า วิ่งมาบล็อก ก็เจ็บฟรีไปก่อนพ่อหนุ่ม ตอนนี้ผู้รอดชีวิตนี่กดดันสุดๆแล้วคนเนี้ย เฮ้ย ไม่เล่นแมตช์นี้เลยจะเขาอ่า อันนี้ อันนี้อีกรอบหนึ่งปะล่ะ ไอเล่นกับจิตใจคนอะ ทางนี้มันทางตันครับ <laughs> เดี๋ยวมันจะไปดูตรงนู้นครับ ตรงนี้มันก็จะแบบไม่ค่อยระวังเท่าไหร่ นี่ไง เป็นฉาย ทุย เป็นสายดูสุดเหรอ พับไม้ แล้ววิ่งไปโดดหน้าต่าง รู้ไง ขนาดรู้แต่ตามไม่ทัน ไม้นี้ยังไม่ได้กระทืบ อันแน่ ไอยึก ไอยึก ไอยึกไม่กระโดดจริง แล้วจะหนีไปไหนล่ะ แล้วก็ย่ออยู่หน้าเสาแบบตึงๆ พร้อมที่จะกระโจนและซ้ำตลอดเวลา <laughs> โคตรตามตำรา เวลาผมโดนใส่หัวนะ แล้วผมโดนซ้ำด้วยนะ ผมรู้สึกกดดันมาก โอ้โห แล้วมันมี add-on แบบไอ้นี่ไหมวะ ที่มันพุ่งออกแล้วไม่มีเสียงกระโจน เดี๋ยวจะไปหามาใส่ นี่เนี่ย ยังไงมันก็ต้องไปถอดหัวนะครับ คือวิ่งมาบล็อกอะนี่อ่ะ เรียบร้อย ก็ล้มแล้วก็ใส่หัว แต่ไอ้คนนั้นก็มันก็ต้องไปถอดหัวอยู่ดี แล้วผมก็ไปไล่ที่เครื่อง แค่นั้น อ่า เจ็บฟรีชอบ คือมันเดาง่ายๆ ของมันคุ้นเคยกันอยู่ อ่า เห็นปะ ไปถอดหัวจริงด้วย นี่ครับ ตามตำราครับ แล้วทางปิดตาย โอกาสการันตีว่าตายสูงครับ เฟสสุดท้ายแล้ว <laughs> เออเออโมลิได้แล้วนี่หว่าเดี๋ยวเดี๋ยวหาที่สวยๆก่อน เขาบอกว่าเนี่ยไอตัวหมูนะครับเป็นฆาตกรที่โมลิได้ไวที่สุดในเกมนะครับ โดยใช้เวลาในการโมลิเนี่ย ไม่ถึงแปดวิมั้งหรือประมาณเนี้ยไม่เกิน เนื่องจากว่าผมพยายามให้ผู้รอดชีวิตทั้งหมดที่เหลือเนี่ย ทำให้หัวระเบิดครับแต่เป็นเรื่องที่ยากเกินไปเพราะฉะนั้นผมจะทำแค่คนเดียวที่ผมถูกใจมากที่สุดนะครับ จุดสุดยอดของหมูตามตำรานี่คือการทำให้ผู้รอดชีวิตหัวระเบิดครับ ยังไงก็ไม่มีวันรอด นะบอกเลยจุดจบที่รออยู่ก็คือหัวระเบิดเท่านั้น <laughs> นี่คือหมูตามตำราครับในแบบฉบับของตัวผม คือเอาจริงนะถ้าเราใส่หัวแล้วเราซ้ำเนี่ยโอกาสที่จะตายสูงมากเลยนะครับคนนั้นอะ แล้วผมหมั่นไส้คนนี้ไง ข้อหาวิ่งไม่มองหลังนี่เนี่ย เอ้า <laughs> ได้ข่าวว่าหัวจะระเบิดแล้วเหรอ <laughs> ไม่ไม่ไล่ เอางี้ดีกว่า ถอดออกรอด ถอดไม่ออก ตาย และนี่คือวินาทีความเป็นความตาย ยังไง <laughs> ยังไง <laughs> แล้วใส่เห็นคนต้นเกมมาไง แบบว่าเอามาจำสแกร์โดยเฉพาะเลยเนี่ย นี่ครับมันอยู่ข้างหน้าครับ อันนี้เหมือนจะยังไม่รู้ตัวนะ รอรอรอหุ้ยมันมันเข้าไปแล้ว เฮ้ยเห็นไหมเนี่ย เฮ้ยเห็นเหรอ เฮ้ยหัวอยู่แค่นั้นยังจะเห็นอีก อืมยัดเนี่ย เออยัดไปก็โดนตันไง อ่ามีเสียงส่องไฟ แล้วก็ตามเสียงตึงๆไง เสียงเท้ามันดังอะยูโน่ เข้าบ้านใหญ่อะ ย่อเลย เขาเรียกว่าเล่นกับจิตใจคนครับ บอกเลยมันต้องอยู่อย่างหวาดระแวง โอ้ยมีคนปั่นด้วยเดี๋ยวผมไปเอาคนปั่นดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวนะ มีเสียงร้อง อยู่แถวนี้เหรอ <laughs> เจ้าหวาดระแวงอยู่เหรอ <laughs> เรียบร้อยดีเงี้ยรู้ชะตากรรม มีคนย่องอยู่ข้างบนจะมาช่วยเพื่อนเหรอ <laughs> ตกใจไหมล่ะ อ่า แล้วก็ย่อต่อ เรียกว่าหมูตามตำราที่แท้จริง อุ้ย แม่งเห็น ชัวร์เลย อะไร ติ๊กไฟเหรอ อ่า ได้ดิ อ๋อ มี balance landing อยากเล่น อ่า โดนใส่หัวแล้วนะ นี่แน่ เข้า ตามตำรา เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง ซ้ำก่อน รู้ชะตากรรมที่บอกก็คือ แบบนี้แหละ นี่แน่ ไปไม้ อ่ะ บล็อก ชอบเลย ไม่สน โนสน โนแคร์ ซ้ำตึงๆ จะไปไหน เขาเรียกว่า ซ้ำตึงๆ เรียกว่าไม่ให้เล่น <laughs> คนที่โดนแบบว่าหมูใส่หัวแล้วโดนซ้ำนี่เขารู้สึกยังไงกันยังไงวะ อ้าวดึงแล้วก็ซ้ำเลย ทรมานใช่ไหม รู้สึกกดดันหรือเปล่า มาบล็อก ถึงเขาหลุดไปเขาก็ต้องแก้หัวอยู่ดีนะครับ <laughs> ยังไง ยังไงก็โอกาสรอดยากหรือเปล่าวะ ถ้าโดนหมูใส่หัวแล้วซ้ำเนี่ย ใช่แม่งโคตรกดดันอะ แล้วลองคิดสภาพว่าเพื่อนเปิดประตู ยังไง อื้อหือ ปลายมีด แล้วโมลี่เลย <laughs> แม่งกดดันจริงว่ะ โดนใส่หัวแล้วโดนซ้ำอะ กดดันจัด และยุ่งไง อยากดู อยากรู้ อยากเห็น อืม เงา ไม่โดน อันแน่ วิ่งผ่านไม้โดยไม่พับ เป็นลีลาของคนชั้นสูง แล้วก็โดนตีฟรี <laughs> อุ๊ย แถวนี้มีรอยเท้า เป็นสัญลักษณ์ร่องรอยอารยธรรมว่า อ่า มา regroup กัน แล้วก็ใส่หัวก่อน <laughs> regroup กันเหรอ เดี๋ยวไปใส่ ไล่ใส่ครบเลยดีกว่าวะ วัดใจนะว่าใครจะรอด เขาเรียกว่าเกมลุ้นดวง แล้วหลอกไฟไง แน่ๆ หลอกไฟตึงจัด อ่า แล้วใส่หัวเลย นี่ไง มีคนปั่นไฟครับ พบคนไม่ไปช่วยเพื่อนแต่มานั่งปั่นไฟครับ นี่ครับคือออร่าเหลืองๆจาก add-on แล้วนะครับ คือคนที่โดนใส่หัวแล้วก็มาปั่นไฟครับ อันนี้ อื้อหือ ปั่นไฟไง เออ แล้วยังไง แล้ว อืม เรียกว่าซ้ำไง ตึงๆ ผมว่าไอ้พวกเนี้ย ถ้าดูจากเหตุการณ์ก่อนหน้านี้นะ มันน่าจะเร่งปั่นไฟกันแล้วครับ อ๋อฮิวกันอยู่ <laughs> เฮ้ยแล้วทำไมมีบอลโล่อะ ไอ้ perk เจ็บวิ่งไว สามเปอร์เซ็นต์ เหรอ อ๋อ มันพิวฮิวเพื่อนเสร็จ อ๋อ มันก็ได้บอลโล่เนาะ <laughs> เลือกดีกว่าวะ ไอคนนั้นไม่น่าไปช่วยเพื่อนมันน่าจะคิดว่าเราไล่อยู่ เดี๋ยวเราดักรอ นี่ไง ดักรอคนนี้ <laughs> แล้วเหมือนจะยังไม่รู้ตัวนะ ซ้ำ ซ้ำเลย นี่ ตามตำรา <laughs> ตามตำราต้องซ้ำครับ พับไม้ กระทืบ อ่า ส่องไฟ หลอกไฟมาครับ ตอนนี้ผมหลอกไฟอยู่แล้ว จังหวะเปครับ เหมือนจำแมปได้ ไม่ใช่ครับ หน้าไหลอยู่ หน้าลื่น หน้าลื่น อืม อ้าว what <laughs> อะไรวะเนี่ย งะ โอ้ย เฮ้ย มี อุ้ย มันปั่นคนละเครื่องเลย ตอนแรกผมว่าผมจะปล่อยให้มันปั่นเสร็จจากเครื่องหนึ่งนะครับ แล้วก็ให้นาฬิกาทำงาน แล้วก็มาเล่นเกมลุ้นดวงกันว่าใครจะตายก่อน <laughs> แม่งเอ๋ย ไม่ปั่นสองเครื่องเลยอย่างงี้ไม่ดีนะ มันอาจจะเปิดประตูได้นะครับ แล้วก็ไปแก้หัวนะครับ ถือกุญแจด้วยนะเนี่ย อ่า แล้วฮิวเสร็จ ยังไง อ้าว มาเล่นไปแล้ว นี่แน่ ไลท์เหรอครับ มีไลท์ด้วยเหรอครับ ตัวเอง หลอกไฟไง อื้อหือ ติดขื่อไม้แป๊บหนึ่ง แต่ก็ยังได้อยู่ โอเค และนี่คือหมูตามตำราในแบบฉบับของผม และหมูตามตำราในแบบฉบับของเพื่อนๆเป็นยังไง ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งมาบอกกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม